เนาะ อืมเป็นตำบักหุ่งเนาะ กับอ่าข้าวปุ้น บ่จิตกินกับข้าวปุ้นนี่พี่น้อง ข้าวปุ้นอันนี้มันจะเป็นอ่า ยาวๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเนาะ ข้าวปุ้นเนาะ น้ำมันจะออกมาทางนี้ บ่จิตจะบ่ได้ตำใส่พี่น้องจะ เอามาจำเอาน้ำมันนำ มันก็น้ำมันก็ถือน้ำพี่น้องเนาะ จะมีน้ำเลยพี่น้องเนาะเอามาอันนั้นคือคุยอีกทีก็ หม่ำเลยนะเนาะ อืมอืม มันจะเป็นหมกหุ่งตำข้าวปุ้นนะเนาะ เดี๋ยวตำหมกหุ่ง คุยกับน้ำ น้ำมันโบราณมาเลยพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อร่อยมากๆเลยแซ่บหลาย อือหือ ผ่านไปก็คือตัวอย่าง คลิปวิดีโอที่ว่าบัจิต อ่า อัพลงอีกช่องหนึ่งของบัจิตพี่น้องก็คือช่องสายลมทินเซโนชาแนลเนาะพี่น้องเนาะฝากเข้าไปเบิ่งฝากเข้าไปกำลังใจบ่จิตแน่พี่น้อง ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งของบ่จิตคือช่องสายลมทินเซโนชาแนลนั่นเองเนาะทุกคน ส่วนช่องบ่จิตชาแนลนี้ก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่งเนาะช่องที่สองของบ่จิตเนาะพี่น้อง ตัวอย่างคลิปที่บ่จิตลงไปหัน แบบเต็มๆไม่งั้นอยากอยากให้อยากติดตามชมคลิปเต็มๆต้องไปติดตามชมคลิปอยู่ที่ช่อง YouTube สายลูกถิ่นเชโนชาแนลเนาะพี่น้อง จะเห็นคลิปตัวนี้ที่แบบบ่จิตลงมือวางมือมือเพจนี่นะพี่น้องเนาะวางเพจนี่นะเป็นคลิปกิน คลิปอ่ากินตำบักหุ่งรสรสเด็ดเนาะฝีมือแม่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> ซื้อคลิป จะได้ก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ ส่วนคลิปวันนี้บ่จิตก็พาพี่น้องมาติดตามชมคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่หอพักหอหยังนี่แหละพี่น้องเป็น การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของบ่จิตวิถีชีวิต แบบ อ่า บ้านๆเนาะพี่น้องไลฟ์สไตล์ประจำวันนั่นเองของบ่จิตเนาะทุกคนเนาะจะได้ก็ฝาก อ่าพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่จิตสำหรับคน ที่ต้องการให้กำลังใจบ่จิตเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าว่าคนใด บ่ต้องการให้กำลังใจหรือว่าต้องการบูลลี่ก็ขอเพียงแต่เลื่อนผ่านพี่น้องบ่จำเป็น บ่จำเป็นต้องเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่จิตก็บ่ได้ขอว่าอย่ามาเบิ่งในคลิปบ่จิตเนาะพี่น้องเนาะเลื่อนผ่านโลดถ้าว่า อ่าคนที่บูลลี่คนที่อ่าบ่ให้กำลังใจและขออีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะขออีกอย่างหนึ่ง ก็คือ อย่าเย้ยกันพี่น้องเนาะเพราะว่าความอดทนกันความอดทนของคนมันมีจำกัดพี่น้อง บ่เบิ่งแล้วก็บ่เย้ยเซยไว้เลยดีเด้อพี่น้องเด้อฝากถึงคนที่บูลลี่เนาะแต่คนที่ว่าให้กำลังใจบ่จิตบ่จิตก็ขอขอบใจหลายๆพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้ว่าทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะฝากถึงคนบางกลุ่มเท่านั้นเนาะที่มักบูลลี่ที่มักต่อต้านกันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่จิตจะพาพี่น้องไปติดตามชมคลิปภาพบรรยากาศพิธีหอพระของบ่จิตในวันนี้เนาะทุกคนเกลือเป็ดพี่น้องเอ้ยยามแลงมาก็คือเก่าอีกแล้วเนาะชีวิตที่ชีวิตของบ่จิต <laughs> อยู่กับเป็ดกับไก่นะพี่น้องก็น่าจะแม่นแต่บ่แม่นไก่บ่จิตเนาะแต่เป็นตัวนี้พี่น้องเป็ดอันนี้คือเป็ดอ่าสี่ตัวแต่ตัวนี้บ่แม่นเป็ดบ่จิตได้ตัวน้อยๆนี่พี่น้องเป็ดหมูมากินนำมากินนำกันมากินนะพี่น้องเนาะตัวเดียวเนาะแล้วก็เป็นเป็ดน้อยพี่น้องเจ็ดตัวเมื่อเช้าเนี่ยหาบ่เห็นไปทางไหนหากมา <laughs> คิดว่าเป็นเสียนะพี่น้องสองตัวคืออะไรก็ต้องได้เฝ้าใช่ไหมพี่น้องแต่ละมื้อบ่เฝ้าบ่ได้เด้คันบ่เฝ้านี่ก็มันไอ้ช่างเขาเอิ้นไก่มันญาติตอดกินบ่ได้ไล่อะไรก็ฮู้เกี่ยวใช่แหละไก่ก็ได้พี่น้องโอ้ไก่เขาไก่หมูแหละแต่มันก็หลายเกินไปเนาะสิให้กินอะไรก็บ่เป็นเป็นบ่จิตบ่สิบ่อิ่มพี่น้องคันให้ไก่หมูกินนำก็ได้ตัวได้ไล่ไม่ได้เฝ้าอันนี้อันนี้ก็แม่นนะพี่น้องเป็ดเป็ดน้อยเรียกเป็นรุ่นเด้อพี่น้องตอนนี้เรียกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปประมาณนี้ทุกคนนะเรียกไปเรื่อยๆอะไรบ่ได้บ่ได้สิบ่อิ่มเป็ดจะไม่อิ่มนะทุกคนนี่ก็แม่นเนาะให้เบิ่งเป็ดยำแรงพี่น้อง <laughs> คือเก่าคือเดิมนะทุกคนบรรยากาศอันนี้จะเป็นอ่างปลาอ่างกบใหญ่ได้ไปหน่อยปบกบก็ได้จะได้ใช้เบิ่งเนาะจะได้สิพาไปเลาะเบิ่งแต่ว่าเขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ห้องนั้นเนาะเป็นเพลงเขาก็พอพูดพี่น้องเป็นเพลงเขาก็พอพูด หวังว่าเพลงจะไม่เข้านะทุกคนนะ เกือบเป็ดยามแรงทุกคน ดำนาหลายพี่น้องน่าจะดำน่าจะแหล่ <laughs> จิตไปดำนามาประมาณที่หนึ่งกินหามือวันจันทร์หาวันอ่าวันจันทร์หาวันศุกร์พอดีหามือเต็มตกกะแน่ดำนาแน่ หน้าก็จนแหล่ไปสิเลยพี่น้อง คือเห็นกันนี่พี่น้องเนาะ หน้าแล่หน้าดำเด้อทุกคนเอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มันก็ชีวิตสหายสนานะพี่น้องเนาะ จะได้มันก็ขาวขึ้นนะไหมเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ หน้าดำใจอย่าดำก็พอพี่น้อง <laughs> เนาะ กำลังชิ้นใหญ่เลยพี่น้องลูกกบ ตัวนี้จะเป็นลูกกบอีหยัง ลูกหวกมันเนี่ยพี่น้องนี่ เชื่อเขาว่าตามแคมนี่ เนาะพี่น้องลูกหวก ลูกหวกของกบเลยพี่น้องเนาะเป็นลูกออส บ้านพี่น้องคนไทยเอ็นลูกออส <laughs> แต่นี่จะเอ็นลูกโอลูกลูกหวกวันมาจิตเอ็นลูกหวกพี่น้อง แต่ว่า คือตัวนี้จะเป็นปลาดุกพันธุ์ อ่างปลาดุกพันธุ์พี่น้อง จะมีดอกมันมาไว้แน่นะมันจัง พอให้มันตอดนะนะ มันตอดให้มันส้นปลาดุกมัน นั่นดีพี่น้อง มันจะเป็นหลังคาป้องกันแน่ ระดับหนึ่งพี่น้องป้องกันได้หนึ่งเพราะว่ามัน แดดบางทีเนี่ยบางเมื่อมันก็แดด นี่คือกันพี่น้องจะมีผ้ากันแสงเนาะ กันนิดนึงพอมันบ่ร้อนเกินไปนะอากาศพี่น้อง นะ จะมีเตาออกซีจะมีเครื่องปั่นออกซีเพราะปั่นไปแล้วเนาะ ให้ลูกกบ อันนี้ก็เป็นกบคือกันนะพี่น้องเนาะโอ้หลายนะพี่น้อง โอ้โห เยอะแยะมากมายนะทุกคนนะ กบนี้มันชิมาตอดมือจากกูเดินขึ้นลองลองดูมือสิ โอ้โหตอดเอ๊ะเดี๋ยวเรามันตอดได้ไหมโอ้โหตอดมือ ไม่ไม่ไม่ นี่นี่นี่พี่น้อง มันมันตอดมือจะเด้อ มันโดดมันโดดมาเลยพี่น้อง มันบริยานคนเลยคนมันโดดเฉย โดดเฉยตัวเลย คุกตอดมือไปแล้ว ตัวตกใจไปบางทีนะพี่น้องมันตอด เป็นอะไรนั้นจะเกิน ตอดมือนะพี่น้อง ใหญ่นะพี่น้องเห็นปะ ตอนนั้นน้อยๆหนึ่ง มันนี่มันเพิ่นเกลือดิพี่น้องมันจะให้ให้ตอดคัก เดมือไปมันโดดใช่ไหมได้กบไปเนี่ย ขึ้นมาเกลือนี่ใครแน่เนาะก็ตอดด้วยกันเนาะพี่น้องมีเกลือกับมันมีตัวอิ่มตัวบ่อิ่มอะไรไปไง กบ พามาดูดูกบวันนี้ทุกคน อืมมาพี่น้อง ลายได้พี่น้องเอ้ยสิเป็นป่นได้นะพี่น้อง <laughs> เนาะ มันใหญ่เทเมนูปิ้งกบพี่น้องสู่พี่น้องนะปิ้งกบตับบักถั่วพี่น้องเนาะ <laughs> กิน แซ่บเลยพี่น้องเนาะปิ้งกบตับบักถั่ว เนี่ยเนาะพี่น้อง ฟ้ามาดูกบทุกคน เป็ดก็อิ่มแล้วพี่น้องเกลือแล้ว อิ่มแล้วมันกะนอนแต่มันได้ เป็ดก็ได้นะเป็ดน้อย เป็ดใหญ่ที่สออยู่อิ่มยังไปสอจะอยู่ ยางก้นอยู่เป็ดใหญ่แบบอิ่มก็อิ่มนะพี่น้อง ตัวนั้นก็แม่นะยืนเขาโลอย่างพี่น้อง ตัวนี้นี่สามตัวสี่ตัวเป็ดใหญ่พี่น้อง จงว่าเนี่ยมัน ตัวนั้นก็แมนตัวน้อย เห็นบ่พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศในวันนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องบรรยากาศแบบบ้านๆวิถีชีวิต ของหมอจิตนั่นแหละพี่น้องเนาะ นี่เป็นผู้พี่น้องมันเริ่มฮอนมันเริ่มใหญ่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบใจทุกๆการติดตามรับชมของพี่น้องบัดสุขทุกคนเนาะพี่น้อง พี่น้องที่ต้องการให้กำลังใจอีหลีผมจิตขอมกขอบใจพี่น้องเนาะ ขอมกขอบใจหลายๆเนาะ พี่น้องที่ให้กำลังใจอีหลีพี่น้องที่เคยให้กำลังใจแท้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผมจิตกะผ่านมาก็สำหรับการที่ช่อง YouTube นี่ก็มันก็เห็นมาโดนแล้วพี่น้อง ก็เป็นปีปีปลายแล้วปีกว่าๆแล้วเนาะ ถึงว่ามันจะบ่ทันประสบผลสำเร็จพี่น้อง แต่อย่างไรบ่จิตก็ดีใจแต่เหตุบ่เหตุบ่จิตเหตุด้วยความม่วนด้วยความสนุกด้วยความมักเนาะพี่น้อง ขอมขอบใจทุกๆกำลังใจที่มีให้บ่จิตตลอดมาสำหรับคนที่ให้กำลังใจบ่จิต แต่คนที่ว่าบูลลี่ หรือว่าคนที่ต่อต้านมันก็มีพี่น้อง มันก็ คู่กันพี่น้องของคู่กันคือว่าแหละของคู่กันมันต้องมี มีคนให้กำลังใจมันก็ต้องมีคนบูลลี่ มีคนต่อต้านเนาะพี่น้องเนาะมันมันมันมีขาวมันก็มีดำกฎเกณฑ์ของธรรมชาติพี่น้องแต่บ่จิตก็เข้าใจ สิ่งไหนก็อยานะเนาะบ่จิตขอมาขอบใจทุกๆกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจบ่จิตในวันนี้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่จิตกับบุญหลาย สิริปิดคลิปนี้ในวันนี้ เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย